ในช่วงสกู๊ป mayaontour ของเราวันนี้คุณผู้ชมคะจะพาไปชมบรรยากาศนะคะสำหรับงานของ Viu UPFRONT สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ Viu สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ค่ะ จัดงาน Viu UPFront สองพันยี่สิบสาม Viu นะคะต้องบอกว่าเปิดตัวสุดยอดซีรีส์ original ขนทัพความสนุกแบบครบรส ด้วยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ทั้งไทยและเกาหลีนะคะ การันตีคุณภาพด้วยนักแสดงแถวหน้าของวงการ พร้อมกับลงจอต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ โดยภายในงานนะคะได้รับเกียรติจากเหล่านักแสดงชื่อดังกว่า สี่สิบ ชีวิตค่ะ จากซีรีส์ Viu Original ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะ อาทิหนุ่มมิวสุภสิทธิ์ค่ะ ไมล์ลภัสรัน นิวเคลียร์หันษา นนกุลชานนท์ ชินชินวุฒิ สิงโตปราชญา ฟลุกณทัศน์ ซึ่งมีแฟนๆนะคะก็มาส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามเลยแล้วค่ะ โดยภายในงานเปิดตัว Viu Original ของปีนี้นะคะ เริ่มต้นด้วย trailer จากซีรีส์ Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น นำแสดงโดยมินนี่พันธิรานะคะ ต้นหน แล้วก็มีนนสรานันท์ค่ะ มีเรเวนิตานะคะที่เตรียม on air เร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ ตามมาด้วยความสนุกจากซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะคะ Love Me Again อีกครั้งฉันรักเธอ นำแสดงโดยมิวสุภสิทธิ์ ไมล์ลภัสลัน แม็กกรทัศน์ ถัดมาค่ะ มาที่ Close Friend โคตรแฟน สาม โซจูบอมค่ะ ซีรีส์ของวัยฝันที่นำโดยนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงของสังกัด Viu ไม่ว่าจะเป็นเบสชนสวัสดิ์ ดังธีรทัศน์ วินสุภวิทย์ เอิร์ธนันทวัฒน์ และอูภัทรพลค่ะ ต่อมานะคะที่ซีรีส์สุดเข้มข้นนะคะ The Outing นำแสดงโดยชินชินวุฒิ นิวเคลียร์หันษา นนกุลชานนท์ กับเรื่องราวรักร้อนซ่อนชู้ที่ทั้งเผ็ดและก็แซ่บเลยละค่ะ และตามมาติดๆนะคะกับ Shadow เงาล่าตาย ซีรีส์วัยรุ่นแนวสืบสวนสอบสวนค่ะ ที่ผสมเรื่องราวเหนือธรรมชาติ จิตวิทยา ความรักและมิตรภาพ นำแสดงโดยสิงโตปรัชญา และก็ฟุกณทัศน์ค่ะ สำหรับ Viu Original ฝั่งเกาหลีนะคะมี สาม เรื่องด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Taxi Driver สอง ภาคต่อการแก้แค้นของเหล่าผู้ผดุงความยุติธรรม บริษัทแท็กซี่สายรุ้ง ถัดมาที่ Delivery Man ค่ะ ซีรีส์แนวแฟนตาซีคอมเมดี้สยองขวัญนะคะ ปิดท้ายที่ The Secret Romantic Guest House ซีรีส์ย้อนยุคค่ะที่ดัดแปลงจากนิยายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดถึง หกแสนสามหมื่น คนในเกาหลีนะคะ ก่อนที่จะสร้างเสียงเฮครั้งใหญ่ให้แฟนๆ ซีรีส์เกาหลีด้วยการประกาศสร้างซีรีส์รีเมค Reborn Rich Thailand อีกด้วยล่ะค่ะ น่าติดตามทุกๆเรื่องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ Viu Original นะคะเขาเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อย่างแน่นอนติดตามด้วยแล้วกันค่ะ